สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็พบกับครูเจมส์รักงานไทยเช่นเดิมนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสอนเชิงระบบนะครับซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญในการจัดการเรียนการสอนเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราจะมาอยู่อยู่ในรายวิชาดอกไม้ประดิษฐ์ครับซึ่งในรายวิชาดอกไม้ประดิษฐ์นี้นะครับก็จะเป็นวิชาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับซึ่งเราก็จะจัดการเรียนการสอนในการประดิษฐ์ดอกไม้ซึ่งทำมาจากธรรมชาตินะฮะแต่ในเรื่องราวต่างๆในเนื้อหารายวิชาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการจัดการเรียนการสอนเชิงระบบแล้วนะครับประสิทธิภาพผลลัพธ์ที่ได้ของนักเรียนนี้ก็จะไม่ตรงตามจุดมุ่งหมายตามจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าการจัดการเรียนการสอนเชิงระบบนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับการจัดการจัดการเรียนการสอนเชิงระบบนี้นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ข้อนะฮะข้อแรกคือ input input คือสิ่งที่ป้อนเข้าไปนะครับสิ่งที่ป้อนเข้าไปคืออะไรคือสิ่งต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในกระบวนการหรือโครงการต่างๆเช่นการเรียนการสอนในชั้นเรียนหลักสูตรตารางสอนวิธีการสอนนะฮะซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลหรือเป็นเนื้อหาต่างๆในรายวิชาที่สอนนะครับต่อมาข้อที่สองในระบบการจัดในระบบการจัดการเรียนรู้เชิงระบบนะครับก็คือ process นะครับ process ก็คือกระบวนการเตรียมความพร้อมในเนื้อเรื่องต่างๆซึ่งในส่วนของเรื่องวิชาดอกไม้ดอกไม้ประดิษฐ์นี้นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของ ประวัติความเป็นมานะฮะในเรื่องของประวัติความเป็นมาของงานดอกไม้ประดิษฐ์แต่นอกเหนือจากนี้นะครับเราจะทำการทดสอบนักเรียนก่อนเรียนนะฮะวิธีการทดสอบนักเรียนของก่อนเรียนของเราในวันนี้ก็คือการสอบนะฮะการสอบด้วยแบบ ทดสอบทั้งหมดสิบข้อสี่ตัวเลือกนะครับโดยให้นักเรียนนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ข้อสอบก็จะขึ้นในลักษณะของ Google Form นักเรียนก็สามารถจะทำ แบบทดสอบก่อนเรียนได้โดยจะดูความรู้พื้นฐานของนักเรียนนะครับว่ามีความรู้พื้นฐานในเรื่องในเรื่องของวิชาดอกไม้ประดิษฐ์เท่าไหนนะฮะต่อมาในส่วนของข้อที่สามในการจัดกระบวนการเชิงระบบนะครับก็คือ output output ก็คือผลผลิตนะฮะในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะฮะ ในการแนะนำเกี่ยวกับ งานงานดอกไม้ประดิษฐ์แนะนำเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการเก็บรักษาเครื่องมือโดยรวมแล้วนะครับเราก็จะพูดไปว่าดอกไม้ประดิษฐ์นะครับมีวัวัสดุในการทำดอกไม้ประดิษฐ์มีอะไรบ้างทำมาจากพืชจากสัตว์หรือจาก ใยสังเคราะห์ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ในการประดิษฐ์นะครับ ได้ได้แก่กรรไกร คีม คีมปากหนีบ ปากคีมหนีบนะครับ หรือจะเป็นสีย้อมดอกไม้ต่างๆ เครื่องรีด ไฟฟ้า ฟองน้ำรองรีด กระจกรองย้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวัสดุในการประดิษฐ์ดอกไม้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเก็บรักษานะฮะ การเก็บรักษานี้นะครับ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลไปทั้งหมดแล้วนะครับ ใน output เนี่ยนะฮะ เราก็จะต้องพูดถึงในส่วนของการเก็บรักษาในเนื้อหาเบื้องต้นของการทำดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ต่อมาเมื่อนักเรียนเรียนไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของวิชาดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ เราก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียน แบบทดสอบหลังเรียนนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อดูว่านักเรียนจะมีความรู้ในด้านทักษะที่เราสอนไปเมื่อสักครู่นี้ไหม ถ้าเกิดนักเรียนมีความรู้ที่สามารถที่จะพัฒนาในการทำข้อสอบได้ คะแนนก็จะมีระดับที่สูงขึ้น บางทีนักเรียนทำข้อสอบใช่ไหมครับ นักเรียนทำข้อสอบก่อนเรียนนี้ได้คะแนน ห้า คะแนน แต่ครั้งสุดท้ายนี้นะครับในการทำแบบทดสอบหลังเรียน นักเรียนได้ สิบ คะแนน นักเรียนก็จะสามารถใช้ความรู้ที่เราสอนไปนี้นะครับ พัฒนาขึ้นมาในการเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมาทำแบบทดสอบหลังเรียน ตัวนี้ก็จะย้อนกลับมาในข้อที่สี่ของกระบวนการเชิงระบบคือ feedback นะฮะ ผลตอบกลับ feedback ผลตอบกลับนะครับ ในแต่ละระบบใหญ่ๆนั้นนะจะมีการทำงานที่ซับซ้อนกันมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องเอา output นะฮะมาปรับปรุง feedback เพื่อที่จะย้อนกลับไป input นะฮะเพื่อให้ได้ output ใหม่และเกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เหมือนสมมติว่าถ้าเกิดเราสอนนักเรียนไปเนี่ยในขั้นตอนแรกอย่างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือ แบบทดสอบก่อนเรียนนักเรียนได้ความรู้สามคะแนน แต่แบบทดสอบหลังเรียนนักเรียนได้ความรู้สองคะแนน จากตอนแรกได้สามเรียนไปแล้วได้สองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนมีปัญหาในเรื่องไหน เราก็ต้องเอาข้อมูลตัวนั้นน่ะอาจจะสอนซ่อมเสริมนักเรียนไหมหรือจะมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนใดส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นข้อสอบยากเกินไป หรือสมมติถ้าเกิดนักเรียนทำในส่วนของแบบทดสอบก่อนเรียนได้ห้าคะแนน และแบบทดสอบหลังเรียนได้สิบคะแนน ก็แสดงว่าการจัดระบบการเรียนการสอนของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นักเรียนจึงมีความสามารถและความรู้พื้นฐานที่เราสอนไปเนี่ยในการทำแบบทดสอบหลังเรียนใน feedback กลับมาเนี่ยได้อย่างสูงขึ้นมากมากเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของ การจัดกระบวนการเรียนการสอนเชิงระบบในรายวิชาดอกไม้ประดิษฐ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้าอาจจะมี ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ศึกษาข้อมูลกันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ